คือกันว่าติเฮ้ย
เบิ่งอยู่
เฮาก็เบิ่งคลิปเพิ่นเพิ่นก็เบิ่งคลิปเฮา
เพิ่นนั่งกินข้าวนำกันเด้
เออโอ้
นั่งกินข้าวนำกัน
เพิ่นก็เบิ่งอยู่ได้ว่าค่ะ
แล้วก็มาช่อยสมบังพร้อมบ่
แม่นโอ้เบิ่งหลายคลิปเด้อนี่
เออ
โอ้ เพิ่นก็เบิ่งเนาะอันนี้
เอ อติดตามคือกันนะ
วันนี้เองทักแพขาย
ทักแพ้ขาย
ผืนละ500
อ๋อ500 บาทผู้
หาก็ได้ขายบ้านหนึ่งก็ได้ขายอันหนึ่ง
ปอ ได้ให้ฟรีบ่ได้บ่เฮ้ยถ้าเห็นกันนึกว่าอันนี้เนาะ
ไอพี่บ่ได้อะเผื่อทักได้เนาะ
<laughs> สิเอาผายมาให้ทักให้ได้ทักให้นะกว่า
แค่นทักอยู่ดีๆนะ
ขี้กัน เอา
เป็นไงสบายดีบอ
สบายดีอยู่
เออ
อืม
มาเที่ยวเมืองไทยไหม
มาวานนี่หั่นน่ะ
อยากมาเที่ยวเมืองไทย
มาวานนี่เมื่อยมารถไปบ่ฮอดดอก
ไปบ่ เมารถ
เออ เสียดายเนาะเราบ่ได้เห็นเจ้าจ้ำ
เอ้า ต้องนั่ง
โดยกราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องใน FC กันเบิดสุขุสุคนคือเก่าเนาะบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเฮาเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเด้อพ่อกับมุกดามื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ได้อยู่ที่เฮือนน้องมะนาวเพิ่นหลังจากที่ว่าเพิ่นมาแต่ไทยเนาะเมื่อวานนี้เนาะโดยเดี๋ยวทางสาวมุกดาก็ เข้ามาเยี่ยมมาหาเพิ่นก่อนเป็นแนวใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ กับมีของติดไม้ติดมือมาทางพ่อฮักเพิ่นมามื้อนั้นเนาะก็ได้เอาของฝากของต้อนมาให้เพิ่นเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะพอมามื้อนั้นก็น้องมะนาวเพิ่นก็ยังบ่ทันได้มาแต่ไทยเลยเนาะโดยเอ้าก่อนอื่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งไปชมนำกันก่อนโดย มารอบเช้านี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ทางมาถามที่ได้ถามคุณรู้สึกของเพิ่นเป็นจังได
ฮึบ
หลังจากกลับมาแต่ไทย
ขออนุญาตขึ้นเฮือนเด้อเนาะ
สบายดีอยู่
โอ้ได้เตียงใหม่ได้นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
กลับมาเมื่อวานนี้บ่ คือมาเมื่อตอนนี้นะ
ฮึบ อึบ
วานนี่
มาวานนี้
โห
ตอนค่ำบ่
แต่งหน้าแต่เช้าแท้นี่
ตอนบ่ายโมงหนึ่ง
โอ้
โอ้อาสบายดีเด้อทางบ่าวทา
สบายดี
เด้อฮะสบายดีทางน้องมะนาวเพิ่น
โดยสบายดี
โอ้คือผู้งามเพิ่นแท้ว่ามาแต่ไทยรอบนี้วะ
หน้าขาวเนาะมาบัดนี้
<laughs> เออ ล้างแน่น่ะ
แม่น
แต่วันหนาวมาช่วยทาพรน่ะนะ
ได้แป้งใหม่อีกบ่นะ หรือแป้งเก่า
แป้งนี่แหละไปซื้อให้พี่ยิ้มแล้ว
เออ อันนี้ไม่ให้แนว
กินแล้วบ่ข้าวนะ
ยัง
ยังบ่ทันกิน
หากระตื่น ปิดตัวนั้นออกมาปิดทางนั้นออกมา หนีบไหม เออ โอ้ทางแม่เพิ่นสบายดีเด้อทางแม่เนาะ
โอ้ย
โดย <laughs> เออ
ไปนำกันเบิดทุกคนบ่น้องมะนาวมื้อน่ะ
มื้อนะ
แม่นเบิดสามเลยบ่
ไปนำกัน บักเตอบ่ได้ไป
แม่มาก่อนเนาะมื้อนั้นเนาะ
อืม
เจ้าหาก็มาว่านนี่เนาะเจ้าน่ะ
อ๋อ
หากันเมื่อวานนี้
เป็นได้ไปเที่ยวไทย
ไปกับมาเมื่อวานนี้
ไปเที่ยวอะไรบ่งแล้วบอนนี่นะ
ม่วนเนาะ
ม่วนอยู่
ม่วนเนาะเออ
อิหยังที่ชมออกแน่ขี้ชมนำเข้าปากนะฮะ
นี่
เออบ่อนจินี่เออนั่นแหละ
โอ้ซบแตก
เด็ก
ตบแตกบ่
อืม
<laughs> เออ หากระตื่นนอนไปจ้ะนี่ตาตุบตาโปแท้นี่
หาตื่นนอน
เออตาจะโป
เพิ่นคาคือเนาะสาวมุกเนาะ
บ่ได้เอาเบิ่งกระทัดเลยเด้อ
เออ ฮะ
รสชาติเป็นจั่งใด
จันเป็นหยังคืนไฟมัดบ่ได้
ไผมัด
อืม
ไผมัดไป
ไพ่เขาอยู่หน่วยโทรทัศน์เนาะอันยังจานหน่อยมัน
อันนี้น้อยอันช้ำนี่บ่เข้า
โอ้หน่วยจานบ่เข้า
อืม
หน่วยจานบ่เข้าแต่โทรทัศน์เข้าอยู่บ่โทรทัศน์น่ะ
อืม
มันหากก็เป็นเมื่อคืนนี่บ่ โอ้เจ้าเวลาเจ้าเสียไฟแล้วมันเป็นอะไรก็ไฟบ่เข้าเลยบ่เลยใด
บ่เข้าเลยซื่อๆอยู่
โอ้เมื่อก่อนหาเบิ่งอยู่
เอาไปเสียบใส่บ่อนปลั๊กอื่นเด้ล่ะ
คืนนี้ก็เบิ่งอยู่หาเป็นคืนนี่แหละ
ลองเบิ่งปลั๊กอื่นอยู่บ่
ลองอยู่
แต่บ่ได้
บ่ได้บ่ได้
เออใช้ขับพาเข้าไปเบิ่งดูหะ
ไป
นี่เนาะ
อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งก่อน
จาน โทรทัศน์ช็อต เพิ่นเอามาคืนนี่เพิ่นเบิ่งอยู่รถ ไปเสียบไฟห้องน้ำบ่เนาะ น้องมะนาว
ฮะ
คืนนี้นะ
สิไปห้องน้ำ
เสียบไฟห้องน้ำน่ะมันบัดนี้มันตัวนี้ช็อต
อืมบ่เห็น
มันบ่ได้ขิวบ่
โอ้
บ่
เสียบเบิ่งว่า
ผิดกันบ่เสียบไฟออกนอกห้องน้ำบ่
เสียบไฟห้องน้ำก็เสียบทางนี้ติ
อืม
โอ
มันมีสายสาก้เสียบต่างหาก
อืม
น่ะบ่มีไผหยังเลยนี่บัดนี้มี
มี เออ
จานตาย
นี่ จานตายจักเบิ่งถอดเบิ่งเนื้อเบิ่ง
<laughs> บ่ เบิ่งดูว่าถ้าเช็คของดู
อ่ะถอดเบิ่งก่อนเนาะ
จะถอดเบิ่งไม่ได้นะจะเฮ็ดเป็นอยู่บ่น่ะ
เบิ่ง
ฮะ
ลองมึงนี่นะสมมุติแล้วบ่เป็นนะ
นี่ไปเฮ็ดสร้างมากนะบ่าวไทย
บางทีมันบ่แน่เลยสมมุติ
<laughs> ถอดเลยเสียไหม
บางทีอันนี้ตายก็มี
สายอันนั้นมันน่ะเนาะ สายสากมันน่ะ
มันมีอันเปิดเนาะบ่มีอันเปิดเด้อ
บ่
เพราะว่าอันนี้ก็เป็นทางพ่อเพิ่นซื้อให้อยู่แล้วเนาะ
ลองมึงดู
อืม
แม่น
เป็นของไทยเด้
ปลั๊กนะเปิดได้ไหมปลั๊กนะสวิตช์นะ เออ
จะชอบไป เตอหัวเตอ แม่นอยู่
บ่ได้บ่ไทย พังเบิ่งบางทีมันอาจจะเป็นน้ำทรายอันสากตัวนี้ก็มีเนาะอาจจะบ่เป็นน้ำหน่วยจานก็มี
น่าจะเป็นน้ำมันนี่สามมุกเว้ย
แม่นบ่
แม่น
มันถึงนั่นจ้าหามันถึงอันลง
ไฟช็อตเพราะว่าอันนี้หันคันคือว่าปลั๊กไฟแบบอันนั้นมันอันนั้นอยู่แล้วหน่วยจาน
มันบ่ได้ขิวน้องมะนาว
อืม
ฮะ มันขิว
นี่แต่เสียงมันลั่นเกลือกเลย
คืนนี้นะ
อืม
เออ
<laughs> ดัน
เสียงมันลั่นเพิ่นว่ากรับแล้วเพิ่น เออ ซ่อนก็เป็นน้ำตัวนี้บ่เป็นน้ำตัวนี้ก็เป็นน้ำนี้หั่นเพราะว่าเป็นน้ำตัวนี้หลายกว่า
แม่นบ่
เงินไผมันช็อตตัวนี้
อืม
จะได้สิได้ไหมนะ
ต้อง ชื่อตัวนี้ใหม่เนาะ
ซื้อเอาใหม่แล้วเปล่า
เอาตัวนี้ไปได้เอาบ่
คันสมมุติเฮาซื้อก็เอาตัวนี้ไป
เออ เออ
เนาะ
นี่บ่ได้เบิ่งหมอลำเรื่องจ้อยไว้
อืมดู ไปไป
ไปว่าท้าไป เอ้ยตาย
เนาะ
หาก็เป็นเมื่อคืนนี้ว่าซั่นเนาะ
นั่งพิงแดดก็
เออ เอ้ยมื้อนี้บ่ได้หนาวปานใดเด้อมื้อนี้
หนาวอยู่
หนาวบ่
อืม
หนาวบ่คะ อึ๊บ อืม
เห็นมาเด้อ
เดี๋ยวตา
เต็มตา
อืม
หาเคลียร์เบิ่งให้เอามันยังมาถึงคุณ
แต่ก็ปินมาพี่มาพี่
ได้อยู่เฮ้
เออ
บ่
แต่มันเตะมันเหรอ
เจ้าว่าอยากพิงแดด เหลื่อมตาบ่
อืม
สมุกเอามาพี่ให้เพิ่นปินทางพุทธ
ฮะ อันใดก็
เพิ่นมาดินน้ำบ่มื้อน่ะ
ไผ
ร้านพอฮักอยู่ไส พอใหญ่จะดีนะเออ
เออพอฮักนะ เอ้าเพิ่นบ่ได้มาเด้อเพิ่นรู้ว่าเจ้าไปไทยเนาะ
อืม
เบิ่งคลิปเจ้าตลอดเลย
ให้ ก็เบิ่งคลิปตัวอยู่ เบิ่งรถ
เบิ่งอยู่บ่
เห็นอยู่ลงจากรถได้กอดกับตัวนะ
เออ <laughs> เบิ่งอีกดิ
เออ เออ
เบิ่งน้ำไผน่ะ
เบิ่งน้ำไผกึม
เออ เพิ่นถามหาเจ้าอยู่แล้วก็เห็นว่าเจ้าอันอยากไปธาตุบ่
อืม
เห็นเจ้าลงคลิปอะเนาะ
อืม
พอว่าโอ้ยเสียดายเด้ว่าคันอยู่ก็ได้ไปธาตุนำกันมื้อนั้นพาเพิ่นไปธาตุมื้อน่ะอืมบ่เคยไปเทื่อติ
เออ
อืม
เคยไปธาตุอีหัง
อืม
ธาตุพนมธาตุพลเราบ่ได้ไปเทื่อ
เจ้ามาได้ไปธาตุพนมบ่ถามบ่เคยไปเทื่อเด้นี่
อืม
แม่น
เคยไปแต่ธาตุแถวใกล้เฮานี่ <laughs> แถวบ้านเฮานี่
อืม
เออ
เนาะ
มันตายแล้วสัตว์เนาะ ก็สัตว์น่ะยังอยู่
โทรทัศน์บ่ได้ตาย
โทรทัศน์ยังอยู่
นั่นน่ะ
เออ
ตายแต่หน่วยจาน
เออ
เออ
หน่วยจานทีวี
ถ้าชื่อทำไมเพิ่นเนาะ
แต่ซื้อใช่ไหมเพิ่นแล้วเว้า
แม่ ซื้อใหม่อ่ะตะกี้น่ะ หน่วยหนึ่งน่ะ สิประมาณ500บาทตะกี้เนาะสมมุติอันเดี๋ยวนี้อะบ่ฮู้เดี๋ยวนี้
แม่น
อืม
แต่ก่อนแต่ปีกายนี่
แม่น แม่น
ตั้งมันสิเป็นแต่เก่ากะเบิ่งงานฉากตะกี้เนาะคอยแปะเฮ็ดจังได๋เนาะ
อืม
ชูนไปชูนมาจังได๋
ไฟกระแสไฟมันช็อตก็มีเนาะไฟมันตีกลับเออ
กระแสไฟมันแบบมันตีกลับมา
แม่น เออเพิ่นก็เบิ่งคลิปเฮาคือกันว่าติเฮ้ย
เบิ่งอยู่
แม่น
เฮาก็เบิ่งคลิปเพิ่นเพิ่นก็เบิ่งคลิปเฮา
เพิ่นนั่งกินข้าวนำกันเด้
เออโอ้
นั่งกินข้าวนำกัน
เพิ่นก็เบิ่งก็ได้บ่ฮะ
แล้วก็มาช่วยสมบังพร้อมบ่
แม่นโอ้เบิ่งหลายคลิปเด้อนี่
อืม เออ เพิ่นก็เบิ่งเนาะอันนี้
เอ อติดตามคือกันเด้อ
ตอนนี้เองทักแพร่ขาย
ทักแพรขาย
ผืนละ500
ป๋อ500 บาทพู
หาก็ได้ขายบ้านหนึ่งก็ได้ขายอันหนึ่ง
ป๋อ
ขายไผน่ะ
ได้ขายหนึ่งนะ
300อันหนึ่ง
เอ
ขายไผน่ะ
ขายให้อันพี่ผลอ้วน
อ โอ
แล้วมาส่งอ้ยู่บ้านนี่
ผืน500 พุ่นเด้อ
อ๋อ
ให้ฟรีบ่ได้บ่เฮ้ยถ้าให้กันดีกว่านี่เนาะ
ไอพี่บ่ได้อะเผื่อทางได้เนาะ
<laughs> สิเอาผายมาให้ทักให้ได้ทักให้นะกว่า
ข้านทักอยู่ดีๆนะ
ขี้คร้าน <laughs> เอาเป็นหยังคือขี้คร้านทัก
ชื่อให้ว่าหลายนะข้านทักอยู่
ติ กันก็ว่าซื้อมาให้ตัวอีกได้นะ ไปแม่บ่ทาลงไปเอาแม่
มานี่ ฮะ
เอาเครื่องเฮาน่ะ
เอาขึ้นมาได้บ่ผู้เดียวก็บ่ได้เด้สามุก
เอาน้องมะนาวลงเอานำบ่
ไป
แม่น
ไปซะ เดี๋ยวสิเจ้าลงเด้อข้อยสิถ่ายอีกเด้อ
บ่เห็นได้
<laughs> ลงไปเมียงเด้บาดนี้เนาะ
บ่เห็น อ้าวสามุกเจ้าไว้ไส
ฮะ
เจ้าไว้ไสน่ะ
ตารักได้ตาไว้เสีย
คือป้าไว้นี่
ตารักได้ตาไว้เสีย
ไสโอ้
ดี
<laughs> อีเด้
ยไผเอาไว้นี่นี่
โอ
เอ้
้
ยเอาถือได้อยู่บ่บัดนี้
ยังไปชื่อไผ่มาให้นี่
ฮะ
ฮะ
ไปชื่อไผ่มาให้นี่
บ่แม่นผายเด้เจ้าเบิ่งก็คักอยู่
ไผ
ไปแกะอยู่เทิงพุ่นผายบ่นั่นน่ะ เบิ่งก็คักอยู่
เออ
ไข่ได้ถือได้บ่
ใส่ไข่ถือได้บ่ไข่บัดนี้ เอาบ่เอาฮอดไข่บัดนี้บ่ทะ
ป้อนให้เพิ่นบ่ป้อนให้เพิ่นเพิ่นได้บ่
ฮะป้อนขึ้นมาบ่ อ้าเอาได้บ่นี่มาทางลัดได้บ่นี่ ฮึบ
ไข่บัด
อึบ
ไข่คือเพิ่น
ของแต้บ่
มักอยู่บ่ไข่นี่
มักอยู่
<laughs> มากอยู่
ขัวกิน
<laughs>
ถือเด้อแปลกๆเด้
เออ
มุกเข้าใจหลาย
ระวังระวังระวัง
ระวังเด้อระวังระวัง
ตกแตกเลยติ
ตกแตกได้มาแต่ไทยยังบ่ได้แตกได้หันมาฮอดลาวสิแตกเด้อบ่แม่นเด้อ
<laughs>
<laughs> เออ
เนี่ยชื่อไผ่มาให้เองทักบ่
เออ ทางคุณพ่อหั้นแหละซื้อมาให้เจ้า ให้แก้มลูกมีหยังบัด
นี่ตัวนี้ก็ ขนมบ่คือยังอันนี้
เบิ่ง
ทองม้วน
ฮะ
ทองม้วน
ขนมบ่
ทองม้วน
ขนม ขนมทองม้วน
นี่ทองม้วน
<laughs> เออแซ่บได้
แซ่บบ่
เออ โอ
ว้ามื้อนี้ชื่อไผ่มาให้นะ
้ <laughs>
ปานนั้นสินั่งทักเจ้าบัดนี้
ฮะ
อ่
อืม
เอาแม่นเนาะจะยามใดทักก็ได้เนาะ
า
อืมเอาไว้
เออแล้วแต่เจ้าแห
เอาไว้
แล้วแต่
ล้วเออ
ได้เฮือนก็ได้บ่ได้
หลายบ่ เสร็จบัด เออ
ย่างนี่นะ
หมักม่วงกวน เคยกินบ่
บ้านเฮาฮ้องอิหยังวะ
มะม่วง
บ้านเฮาบ่ได้มีเด้อบ้านเฮานี่
มะม่วงเปียงเนาะ
มันเปี้ยง
เออเพิ่นเออเด้อ
ปลานี่นะแซ่บเลยนี่นะ
ไปแล้วนี่
แซ่บบ่
ปลาคือปลาหมึกปลาเนี่ย
บ่ได้คือมันเป็นปลาหมึกหั้นแหล้ว
เออ
ปลาหมึก ท่านสุกเลยแบบ ขางพอแบบมันก็กูดนะครับ
อืม
จากคางใหม่มันบ่เป็นตะกินเด้
บ่ต้องใส่ไฟแรง
มันขมบ่
บ่ต้องใส่ไฟแรงมันขม
เด้อเออ
เอาแบบพอดีแบบ
พูน
มันเป็นถ่านนะแม่เป็นขี้ถ่าน
อันนี้ได้หาแบบยัง
ฮะ
หุ่ม
หมึกพลอยแซ่บได้น่ะจะซีมึงโลดแซ่บๆได้น่ะ
ปลาหมึกพลอยกินได้เด้ตัวนั้น
กินที่ได้นี่นะ
อ่ะกินเลยแล้ว
กินเลย
เอ้าสุกได้
เบิ่งเบิ่งเบิ่งไข่
สุกเลย
เออแกะออกมาแล้วก็กินเลย
บ่ทาสิกินให้เบิ่ง นี่
แซ่บได้ตัวนี้น่ะ
มาตัวนี้เขาเฮ็ดแบบ
บ่ต้องย่างบ่ต้องปิ้งเฮ็ดเออ
เฮ็ดสุกแล้วนี่นะ แซ่บ
ให้บ่ถาสิลงมืออีกบ่น่ะ
แม่น
ปีนทดลองให้เบิ่งบ่น่ะ แอมแอมแอม
ว้า
ครับ
อืม คล้ายๆคือนั่นนี่
เอามันก่อนกินกับข้าว
อืม
เฮ้ย
แซ่บบ่
อืม
อืม
ตั้งแต่ขอของมุกใจหลายเด้อพอหักว่าชื่อให้
อืม
แม่น
พอหักไว้หักขออยู่ดีไม่แห้ง
ของพอหักบ่เลยในนี่น่ะเออ
เดี๋ยวเวลาของไข่มีรับผันดี
รับ
ร่ำรวย
เออ เออ สัตว์โกโก้ <laughs> แซ่บบ่ อืม
แซ่บอยู่บ่
เห็นหวานเนาะ
แซ่บ ฮะ
หวาน
เอามาติ้วหันไปแม่น
หวานออกเผ็ดๆแซ่บ
เอา เอาไว้กินกับข้าว ทางสามมุกมันมักกับตัวนี้ละ
อืม
บ่ถามักตัวนั้น
บ่ถามมักปลาหมึกบ่
แม่น
ตู้แม่มักตัวนี้บ่
ตัวแม่มันตัวแม่มักมะม่วงกวนนี่
<laughs> มักมะม่วงกวนบ่
มะม่วงกวนนี่ก็
<laughs> มีมาอันเอาแยงสารในน่ะจกมาเบิดได้แม่ เออ
เปิด
แอปเปิ้ลอืมอืมฮึ
กินก็หมักหนึ่ง
ได้เลย อ่ะกินได้ไหม
กินเอาไปล้างนี่เนาะ
ล้างก่อนเด้อ
ล้างก่อน
มาเกี้ยงมาบ่ทันมาเกี้ยง
กินนะ
แซ่บโพดกินเบิดก่อน <laughs> เออ
อย่าหรอก กินเผ็ดเนาะ
เผ็ดบ่
อืม
แซ่บได้ยังออกเผ็ดๆอืม
ลอกกาบบ่บ่ต้องลอกแต่มีวิตามิน
กินละ
<laughs> มีวิตามินเนาะ
เออ
อืมฮึ
แกแม่เน่าเนาะ
เออเก็บไว้
แม่นเก็บไว้
มันตู้เย็นว่ะเนี่ย
อันนี้
ไว้ใส่ก็ได้
ไว้ใส่ก็ได้ตัวนี้นะ
ไว้ตู้ก็ได้เพราะว่าแมวเจ้านั่นเดี๋ยว
ยันแมวกิน
อืม
อืม
ตู้นี่แหละ
อืม
เออ
เอาล็อกไว้เด้อล็อกไว้ถึงในเด้อ
อืม
อืมไข่นี่มาแต่ฝั่งไทยพุ่นได้น้องมะนาวเอ้ยนี่
ล็อกมา
อืมโอ้กูใจลาย
บ่ได้แตกจักหน่วยเบิ่งดู
ลองยกขนมนี่
ถือมาได้ค่ะ
ฮะ
ลองยกขนมนี่
อืม
แซ่บบ่เอามีดมาแกะให้แม่ลองมึงอยู่
อืม
โอ้ยจะเอายางให้ใช้นี่ก็ไปไผ่ก็
ไป อยากใช้ผัก
อืม
เออ
เป็นยามใดได้สิทักแล้ว
พยายามใด
มื้อนี้ก็จะไปโบสถ์น่ะ
เออ
เลขยังหาเนี่ย
ไผ
เลขอันนี้
เล็กทักหั้นแหละ
บ่แม่น
แม่น เพราะว่าหั้นเทื่อแบบเจ้าอยากสานเสื้อแบบสานอันนั้นหั้นเด้แล้วก็ใส่นี่เด้แบบเล็กยาวๆหั้นเด้แล้วก็ทักขึ้นเลย
ช่างมันก่อบ่ได้ของเองเป็นขอก็
บ่แบบเราเสียบเข้าหั้นเด้
บ่เองบ่เคยทักวันนี้
บ่เคยทักบ่ มันสิมีเข็มอยู่ในอันเองเสียบไว้ในอันก้อสีแดงน่ะเข็มน่ะ
ลองอยู่น้องมะนาวขนมปิดน่ะแซ่บบ่ลองอยู่
มีบ่ตัวเช็กเบิ่งดูเอ็งยัดเข้าไว้ในก้อสีแดงหั้นน่ะเออ
บ่เห็น ยัดเข้ามาได้น่ะ
ใน
ตัวนี้ยาวนะ
เบิ่งๆๆมาพี่ เหียแล้วจักว่าค่ะ
เหี้ยเราบ่เห็น
บ่นั้นมีรูมันอยู่นะมื้อน่ะเอ็งยัดเข้านี่นะรูนี่น่ะ แล้วค่อยบีบเบิ่ง ยันอยู่ในพุ่นน่ะเข็มน้อยๆแม่น
กินน้อยบ่ ยังอยู่ในเนี่ยกะ ยังอยู่ใน
ยาดอกเคมีสองดวง
เออ
ขายบ่คือกันเนาะ
บ่คือบ่
ขายไทยเส้นใหญ่อยู่นี่นะ
อืมอันนี้ก็ผายไทยแล้ว
เส้นน้อยกว่า
มาแต่ไทยพุ่นเด้นี่ก็
อันนี้ มาแต่ในกรุงเทพเด้นี่นะ
อืม
อืม
ความตั้งใจเพิ่นซื้อมาให้เจ้าโดยเฉพาะได้เด้
มาแต่ในกรุงเทพ
อืม
นี่
ไม่ใจเพิ่น
อืม
ลองอยู่ขนม
เพิ่นว่า
น้องมะนาว
เอาไว้ให้น้องมะนาว
ลองอยู่ขนมปิดแซ่บบ่ เอามีดนะแกได้บ่เอามีด
เอามีดเอามีด
มีด
โอ้ยบ่ถ่ายแกะดูบ่ถ่ายเสียวเด้อข้อย
เพิ่นน่ะ
<laughs>
เดี๋ยวก่อนเบิ่งก่อน
อืม ได้บ่ พอหากว่า ซื้อมาให้เจ้าทักแพรพันคอให้เพิ่นน่ะทักให้เพิ่นได้อยู่บ่
ทักอยู่
อ้าว
เพิ่นว่าบ่รีบดอกยามใดก็ได้เพิ่นน่ะ
อืม อืม
อืม
ให้แม่ลองมันอยู่
ให้แม่ชิมดูหะ
เป็นแบบเขาห้องเพิ่นเขาห้องขนม
แซ่บบ่
แซ่บบ่
อืม
อันนี้เดี๋ยวเพิ่นเอิ้นว่าทองม้วนเลยเด้อ
มา
ทองม้วนขนมทองม้วน
เออ อืม
เป็นแบบหนึ่ง
หอม
แซ่บบ่ทั้งแม่ ก็เป็นแบบ
อืม
หนึ่งอะเนาะ
อืมฮึ
ฮะ
กินแล้วแล้ว
ลองเอาเลย
ยันตัวบ่อิ่ม
ใช่มาหาว่าเวลากินมันวิ่งไงแบบ
<laughs> เออ
คู่ควบเนาะ
มันอย่างนั้นเนาะ
<laughs> เอามือตรง เออ
แต่ก็แซ่บเนาะ
อืม
เออบึ้นๆเข้า เออโตะ
หอม
สิเว้ากับเพิ่นบ่ เว้าบ่
เอา
เว้าเนาะเออเดี๋ยวขอบมุกขอบใจเพิ่นเด้อ
อืม
เออ
มาลุ้นกันเนาะน้องมะนาว มาเพิ่นสิรับบ่เนาะ ลุ้นกันเด้อ แต่เช้านี่เพิ่นสิรับอยู่บ่เนาะ
นี่ครับอยู่
นี่รับอยู่เนาะ
ฮัลโหล
สบายดีจ้ะพ่อ
อืม สบายดี
อยู่
สบายดีพ่อ
นี่นะ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวพ่อโทรมา
เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวคุณพ่อโทรมา
โอน
พอมันบ่เห็นภาพเพิ่น
อืม
เดี๋ยวจักหน่อยจักหน่อย
เดี๋ยวทางพ่อสิโทรกลับบ่
แม่น
อ๋อแบบเห็นภาพ
เวลาข้อยโทรไปแล้วแบบว่าอันทางเพิ่นเปิดวิดีโอบ่ได้ซี้นะบ่คะต้องรอให้ทางพ่อเพิ่นโทรมา
บ่ชัด อืม โดย เดี๋ยวรอเนาะจ้ะ รอแป๊บหนึ่งเนาะ
แม่น
ถ้ากระต่ายบ่ม่วนใช่บัดนี้
มะม่วงน้องมาเลย
อืม
โทรทัศน์ตายบ่ม่วน
ก็ทอดกระต่าย
อืม
ตะเก้าไว้จ้ะ
ม่วนนำโทรทัศน์บ่แต่เก่าน่ะ
ก็เบิ่งอยู่อืม
อือฮึ เฮ็ดได้เด้บาด
ซื้อไม้นี่ซื้อจากอันหน่วยซื้อแต่หน่วยมันหน่วยดำๆน้อยๆนั่นนะ
แม่น
ตะกี้น่ะแต่ปีกายเนี่ย
อีเพิ่นเบิ่งอยู่นะเบิ่งแต่มาเสียบไพ่ของน้ำแม่เต้าเสียบให้แม่แน่ว่ะบ่เขาเบิ่งบ่สิสัก
เอาเงินที่มันข้ามน่ะไปชื่อ เงินที่มันข้ามไปชื่อ
ถือหน่อยจานมันนะ
เออ
อืม
แล้วเจ้าก็ชื่อเนาะ
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
เอาควายมาเบิ่งกันบ่เนาะ
อันว่า
บ่ได้ดอก
บ่ได้เนาะทางมุกน่ะบ่ได้บ่
ย้านหน่วยจานมันช็อตแล้วเนาะ
เอาจานเป็นแนว
หน่วยจานเป็นแนว
หรือว่าสายมันขาดทางในบ่เนาะ น่าจะบ่แม่นเนาะ
อืม
เนาะ
สบายดีจ้ะพ่อ
สบายดี
โอ้ย น้องลูกมะนาว
<laughs> อืมสบายดี
ลูกมะนาว
มาเดี๋ยวจับกล้องให้ไหม
อืม
พ่อไปรอตั้งหลายวัน
อืม
อืม
พ่อไปรอลูกมะนาวตั้งหลายวัน
ก็มากลับมาวันนี้
มันกลับมาใช่ไหม
ใช่
จ้า
<laughs>
<laughs>
เป็นไงสบายดีบอ
สบายดีอยู่
อืม
มาเที่ยวเมืองไทยไหม
มาวานนี่หั่นน่ะ
อยากมาเที่ยวเมืองไทย
มาวานนี่เมื่อยมารถไปมาฮอดดอก
ไปบ่ เมารถ
อืม
<laughs> เมารถเหรอ
มารถ
เพิ่นน่ะ
เมารถเที่ยว
มาฮอดเมื่อวานนี้อะพ่อเพิ่นน่ะไปบ่ได้ดอกเพิ่นน่ะเมารถว่าซั่น
อ๋อ
เพิ่นว่าเมารถเนาะทางน้องมะนาวเพิ่น
ไว้วันหลังสิ
เออเอาไว้มื้อหลัง
มาฮอดเมื่อวานนี้
เออมื้อหลัง
เพิ่นน่ะ อืม
ให้หายดีก่อน
อืม
เลย
มืดแท้เฮ้อ
นี่
อืม
มาพี่เนาะเออ
อืม สบายดีบ่พ่อน่ะ
สบายดีลูกไปหาน้องมะนาวตั้งเมื่อไหร่เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยกำลังอยู่ที่บ้านก่อนใช่ไหม
อยู่บ้านน้องมะนาวจ้ะพ่อตอนนี้ลูกกำลังอัดคลิปอยู่เด้อ
<laughs>
อ๋อ
<laughs> เห็นน้องมะนาวอันเอาของมาให้เพิ่นแล้ว
เหรอ
ให้เพิ่นโทรอันหาพ่อ เพิ่นน่ะมื้อนั้นเพิ่นก็เบิ่งคลิปอัน
อ๋อ
ลูกกับพ่อคือกันเด้มื้อนั้นน่ะ
อืมเบิ่งอยู่
เหรอ
<laughs> เป็นแนวใดก็เว้าสู่
ลงมาแต่รถได้กอดกันเด้
อยู่ฝั่งโน้น
<laughs> เออ
<laughs>
เสียดายเนาะเราบ่ได้เห็นเจ้าจ้ะ
พ่อจะไปหาลูกมะนาว
อืม
ดูว่า เป็นยังไงบ้างดีขึ้นบ้าง
อืม
ก็เลยแล้วเอาของไปฝากด้วย
อา
ซื้อของไปฝาก
โดย
โดย
ทีนี้ไม่เจอลูกมะนาวก็เลย
อืม
ฝากลูก มุกดาไว้บอกว่าเดี๋ยวถ้
โดย
าลูกมะนาวมาก็เอาไป ให้
อืม
ลูกมะนาวที่บ้าน
โดย
อืมขอบมุกขอบใจเพิ่นนะ
แล้ว
เออขอบ
แม่
ก็ซื้อไอ้ที่ผัก
มุกขอบใจหลายเด้อพ่อเด้อ
นบมือ
มุกขอบใจเด้อพ่อเด้อมุกขอบใจหลายดีมีแฮงเจ็บอะไรไข้มี ค้าขายร่ำรวยรวยเด้อ
อ่า
<laughs>
<laughs>
อืม
สาธุเนาะ
เดี๋ยวให้หายดีแล้วเดี๋ยวพ่อจะชวนมาเที่ยวเมืองไทย
อืมไปบ่
โดย ไป
เนี่ย
<laughs>
มากับน้องลูกมุกดานี่แหละ
เออ
เนอะโดยเชียว
โดยเด้อ
มาอยู่เดือนหนึ่งเลยมาอยู่เดือนหนึ่งอยู่กับพ่อ
เออนะ โดยเนาะ
อา
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนอันนั้นอย่าว่ากินเออคุยกับเพิ่นก่อน
อืม เป็นไดคิดฮอดพ่ออยู่บ่
คิดฮอดอยู่
คิดฮอดก็บอกพ่อเพิ่นจะดีเด้อเนาะ
คิดฮอดพ่อ
อืม
คิดฮอดพ่อเด้อนะ
เด้อเจ้ะ
ยอดพอเด้อ
จ้า
พ่อดูแลตัวเองแหน่เด้อว่าซี้
ก็
บ่อยากได้โทรศัพท์บ่ได้เลยบ่น่ะ
<laughs> เซาแล้วบ่
เซาแล้ว
แม่นบ่จัก
บอกพ่อ
อืม
เปอร์เซ็นต์
ถามพ่อเพิ่นจะดีบอกกับพ่อเพิ่นอยู่
อืม
อืมอยากได้โทรศัพท์ดีนะ
แต่ลูกมะนาวดีขึ้นเยอะแล้ว
อืม
ใกล้จะหายแล้ว ใกล้จะหายแล้ว
จ้าพ่อ
จ้ะ
นี่พ่อยังอยู่ที่แพเลย
อ
อื
ื
ม
มพ่อก็ไปเที่ยวคือกันเด้นี่
มาเที่ยว
อืมพอไปเที่ยวสิ
พ่อไปเที่ยว
อืม
มาเที่ยว
ไปเที่ยวอยู่สายผสม
จังหวะ
มาเที่ยวแพ
<laughs>
ทานข้าว
ต่อไปก่อนก็ได้
หึ
จะต่อไปก่อนก็ได้
เห็นเปล่าเนี่ย
โอ
อยู่
เห็น
ที่เมือ้งกาญเนี่ย
เห็นอยู่
โห
อืม
มีแต่น้ำคลองพ่อแม่พี่น้องเลยนะแต่ไปพูดคือสิบ่เห็นฮะ
อันจะเว้าเด้อบัดนี้
น้ำยังสามมุกน่ะ
เว้าเด้อ
พอบ่
เออพอ
พ่อ
เออพ่อกะ
พ่อมาเที่ยวแล้วพ่
บอกเพิ่นแหน่
อมาเที่ยวแล้ว
สบายดีเด้อพ่อเด้อ บ่น้ำมุกหลาเด้อ
จ้า พ่อมาเที่ยวแล้วคิดถึงลูก
เออ เออ
มุกดา
แหน่
เลย
ลูกมุกดาอยู่ณเดชน์นี่ไงคุยณเดชน์
เออ
อืม
สบายดีเด้อพี่ณเดชน์
เดี๋ยวนะ
เออสบายดี
<laughs> น้องมะนาวตัวจริง
อืม
เอาหน้าตัวนี้
อืม
<laughs> เออ
เมื่อเช้าไปหา
อืม
เออ
นี่กำลังอยู่บ้านครับ
เว้าเด้อตัวนี้
เลย จ้าผากดูแลคุณพ่อแหน่เด้อ น่ะเออคือสิมักหมากแอปเปิลหลายกว่าเบิ่งนี่
แซ่บอยู่บ่หอยเพิ่น
ชม
อืม
กินส้มมันแซ่บเลยบ่สาว
ออกส้มหน่อยหนึ่งเนาะ
แม่น
อืม
พวกนี้น่ะเอาไว้ตู้แต่ล็อกไว้เด้อแมวกินเด้
แมวมักเด้หั้นน่ะ
เป็นจังได๋น้องมะนาวหลังจากคุยกับพ่อ ดีใจบ่ ดีใจบ่ที่คุยกับพ่อ
ใจ
ไผสิกินผ่านกล้อง
ฮะ
ไผสิกินผ่านกล้อง
เอาไว้ก่อนเลย
อยาก
อย่า <laughs> เด้อน่ะหัดไว้เด้อ
อืม
บ่กินผ่านกล้องเพราะว่ากินผ่านกล้องให้คล้ายๆว่าเราบ่มีมารยาทเดะเพราะว่าเผยแพร่วิดีโอลงไปเห็นทั่วโลกเลยเด้ แต่อ้าวบ่จักสิกินบ่จักสิมานั่งเว้าคลิปนำเพราะว่า
อืม
อา กินข้าวเช้าแล้วบ่มื้อนี้
มื้อนี้
อืม
ยัง
ยังอยู่
เป็นจั่งใดเมื่อวานนี้มาเมารถติ
เมารถวานนี่
อาโตะมาฮอดจักโมง
อยากหากอยากยัง ฮะ
มาฮอดจักโมง
ฮอดบ่ายโมงหนึ่ง
บ่ายโมงหนึ่ง
ไปใกล้ๆกันเมาบัดนี้
อืม
เมา
ไปหาคุณพ่อยังกระเต็กแล้ว
ไปหาคุณพ่อสิบ่สลบเลยบ่
เจ้าฮู้บ่
<laughs>
ซ้ำไปมุกดาหารน่ะ ซาว
เช้าเที่ยว
ประมาณ 20ทก ประมาณ20เที่ยวไปหาบ้านเฮาไปมุกดาหารข้อยว่ายันกลัว
เออ
อืม
เนาะสมุก
แม่น
ซาวนะ
ไปได้อยู่บ่ซั้น
เพิ่นว่าสมุกเท่าใดจักพันกิโลเพิ่นน่ะ
จะไปบ่ได้ก็บ่ไป
800กว่ากิโลบ่ อืมประมาณนี้แหละเนาะคันจำบ่ผิด
แม่น
อ
ไกลืเนาะ 800กว่ากิโล
ม
เพราะว่าถ้าเทียบใส่
ไปหมดแล้วบ่
บ้านเฮาไปมุกนี่ประมาณอยู่
ไปปิ้งชิ้นแห้ง
20เที่ยวกว่าไปจัก
ฮะ
ไปปิ้งชิ้นแห้งไปให้หมดเฉย
ข้อยว่า
สิกินข้าวโอ้ยังบ่ทันได้กินข้าวเช้าซ้ำ
ยังกินกับลาบหมูบ้านนี่ได้ในตู้เย็น
โอ้ อืม
อืม
นี่ตัวเอาข้าวมากินกับนั่นก็แซ่บได้นี่
พวก ลาบพวกหยังน่ะ
ใช่บ่
ถ้าเราใส่ตู้เย็นไว้กินหลายน่ะ
ได้กินกับมะม่วงเปียงหั้นเด้
อืม
แซ่บคือกันเด้อน้องมะนาว
ก็ซิมึงดูมะม่วงเปียงคือบ้านเราอยู่บ่มะม่วงเปียงนี่เฮ็ดอยู่พุ่นน่ะ
แซ่บนะ
ไปโบสถ์ได้วันนี้นะ
มื้อนี้นะ
วันอาทิตย์บ่มื้อนี้
วันอาทิตย์
เออ กินข้าวแล้วก็สิไปโบสถ์ต่อ
เบิ่ง ดีขึ้นหลายเนาะ
อืม
ทางแม่
ไป
ว่าจั่งใด แม่รู้สึกว่าอาการน้องดีขึ้นอยู่บ่ หรือว่าบ่ได้ไปบ่ได้อยากไปทางอื่นบ่เดี๋ยว
อืม โอ้ใครอยู่ซั้นเนาะ
ไปดินแถวใกล้นี่ก็มาดิ
อืม
เออใครนี่เนาะทางแม่ก็โล่งใจแน่
แม่น มาดีแล้วดีขึ้นเนาะ
แม่น เอาเทื่อละแป้งเอาเทื่อละเปียงเด้อเออ
เออ อาให้แม่อีกได้บ่ท่าเอ้ย
แพงแม่เฮ้ยเดี๋ยวนี้เฮ้ย
<laughs> เออเออ
เออจั่งซี้แม่แต่เก่านี่ บ่เคยเห็นในสมุกเอ้ยเพิ่นยื่นให้แม่นี่
บ่
เอากินกับข้าวเราถามมัก
อะ อะซิมึงดู
เรื่อง
ฮะ
ฮะ
อาโต๊ะหากะกัดคำนี้แซ่บ
ใช่
หมักม่วง
<laughs> รู้รสชาติอยู่บ่
เพิ่นฮ้องหมักม่วงบ้านเฮากวนเนาะ
บักม่วง
อืม
ต้มแล้วก็กวน
เปียงบักม่วงกวน
จบมา
คือบ้านเราอยู่บ่หรือว่าอยู่พี้แซ่บกว่า
ฮะ
อยู่พี่อยู่พุ่นแซ่บกว่าบ่คืออยู่พี่แซ่บกว่า
เฮ้ยไม่ใช่บ้านเรา
มินบ่ อายุที่มะม่วงใหญ่นี่เนาะยังม่วงหมากใหญ่
อืม
อันนี้
แม่น อืมแซ่บเนาะ
อืม
แต่สาวมุกก็ยังมักเด้นี่น่ะกินกับข้าว
แม่นกินกับข้าวก็แล้วคือกัน
เออ
ตำกับข้าว เอานี่จักเปียกหนึ่งก็โอ๊ยครับ
อืม
อืม <laughs> เออ
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้โทรทัศน์ก็บ่ได้เบิ่งบัดนี้
บ่ม่วนว่าซั่น
บ่ม่วน
<laughs> เออ
อดเอาได้บ่
อืม
อดเอาได้บ่
อืม
มันพาฉันมาเบิ่งให้อ่ะ
แล้วก็เบิ่งทุกมื้อบ่แต่เก่าน่ะ
ฮะ พู้นแหล้วถ้ามีเงินพู้นแหล้วจั่งมาให้เพิ่นมาเบิ่งให้เนาะ
แม่น
อืม
<laughs> บ่มีเงินตอนนี้บ่ เบิ่งบ่ได้เด้อตอนนี้ <laughs> ขายบ่พอ <laughs> เออขายบ่พอเพิ่น อืมชึ้งแล้วบัดนี้
บาท
ฮะ
เนาะนอนอยู่โรงเรียนบ่ไปนอนอยู่โรงเรียนบ่
บาท นอนอยู่บ้านจินะ
นอนเรือนไผ
อืมนอนอยู่โรงเรียน
อืม ไปจักมื้อนะ
เป็นมื้อวันจันทร์
แต่มื้อวันจันทร์มื้อนี้ก็วันอาทิตย์บ่
อืม
วันที่หยังก็
พอดีเป็นอาทิตย์หนึ่งแม่นบ่
วันที่หยังน้องมะนาวไปวะ
26
26
ฮอดบ่อาทิตย์หนึ่ง
พ่อ
ที่จะหกที่เจ็ดพอใหญ่ก็มาพี่แล้วเนาะ
แม่นเพิ่นมาอยู่27 28
อืม
29ที่1ที่2ที่3ที่ 2จะมาเนาะ
อืม
ที่อยู่หว่าง
ทั้งพ่อเมื่อวันที่หยังวะทั้งพ่อเมื่อวะ
5-6 มื้อ 28 29มื้อ 29
พ่อเมื่ อวันที่29
อืม
ทั้งพ่อ
เพิ่นเมือตอนเช้าเลยมื้อนั้นเนาะ
เพิ่น มาสามมื้อเนาะ
สอง
สองมื้อ
มื้อที่3กลับแต่เช้าเลย
แม่น
เออ มีแต่พู้นแหละเอาไว้โอกาสหน้าเนาะคันบุญฮอดจอดถึงกันก็ได้พบได้พ้อกันอีกเนาะ
อืม
แม่น
เพราะว่าไทยลาวนี่ก็บ่ไกลกันปานใดเนาะไปมาง่ายอยู่ดอกเออ
แม่น
เอาบัดนี้ทางอันน่ะกันก็สิได้กลับป่าก่อนเด้อบัดนี้เด้อมื้อนี้ก็มาเยี่ยมมาหาตัวแหน่แล้วก็เอาของฝากของต้อนที่ว่าทางพ่อรักเพิ่น
อืม อืม ใจลาย
เอามาให้
แม่นมาช่วยบัดย้านเจ้าไปโบสถ์ย้านบ่ทันเจ้า
อืม
แม่น ก็เลยมื้อนี้มาแต่เช้าแหน่เนาะบ่าวถาเนาะ
แม่นเอาซะเนาะสามมุก
บัดนี้หั้นกินยาแล้วก็พักผ่อนเด้อ
อืมสบายดีเด้อ อืม
เออมื้อหน้าพาใหม่สิมาเยี่ยมมาหาใหม่เด้อ
เซาไวๆเนาะ
อืม
เออเซาไวๆ คันเซาไวแล้วสิได้โทรศัพท์ไว
อืม
เออ เอากลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อเออสบายด
อืมสบายดีเด้อ สบายดี
ี อ่ะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนาะโดยก็ขอมกขอบใจทั้งพ่อเพิ่นหลายๆเด้อเนาะ อ่ะก่อนอื่นก็ทางสาวมุกดาก็ สิได้ขอตัวกลับก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะบัดนี้ ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็ฝากมาเป็นกำลังใจให้สาวมุกดาและก็บ่าวทาแหน่เด้อท้ายนี้ก็ทางสาวมุกดาก็สิได้ขอตัวจบคลิปลงเพียงเท่านี้ท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี